อาจารย์ญาดาจะตัดตอนบทกวีมาขับเป็นเสภาไทยและเสภามอญเกี่ยวกับ บทกวีที่อาจารย์ชมัยภรประพันธ์ถึงรพีพรเชิญฟังครับ
จะมีช่วงทั้งที่เป็นอ่านธรรมดานะคะแล้วก็อ่านใส่ทำนองด้วยค่ะ สุวัฒน์วรดิลก เขาคนที่สอง เขายืนมองพระอาทิตย์ สถิตล่า ทอแสงสีสีบูรพามา สว่างฉาย ต่อตา จนต่อใจ เขาตื่นเต้นเขาตื่นตนเขาค้นพบ แสงสยบแสงสี ระพี ใหม่ จากดวงไฟ จุดชาย ประกายไฟ เกิดระพีขึ้นใน ดวงใจ ระพี เขาจึงเป็นสุภาพบุรุษสุดสมัย เขาจึงตามรอยไป ทุกถิ่นที่ เขาเลือกข้างคนอื่นชื่นใจมี เขาจึงเป็นคนดี ระพี พร เป็น พี่ชายคนใหญ่ ของวงวัน พี่ผู้เห็นสุริยัน ดวงเก่า ก่อน พี่ผู้เห็นประชาเศร้า สุดราวร้อน พี่ผู้ทุกข์ก้าวจร งามเพียง กัน บัดนี้คือ100 ปี รพีพร บรรจบกันทุกขั้นตอนความมุ่ง มั่น ระลึกคุณสองผู้ยิ่งยง ในวงวัน ขอพลังยืนยัน พลัง ระวี สีบุรพามาสู่รพีพร พลังซ้อนสองพลัง ดังสอง สี พระอาทิตย์ขึ้นพรายชายระพี จึงวันนี้แสงสาร ชาน ทั้ง เมือง